มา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 
อย่า ลุงดู
โอ้โห
เฮ้ยจ้า ใจเย็นดิใจเย็นดิ ตอบจังล่ะ
<laughs> มาแล้วเหลืองเหลืองโอ้โหสวยด้วยโอ้สายงาม โอ้ยตัวนี้เกือบ2 ขีดเนี่ย
สวยครับสวย สวย
เกือบ2 ขีดตัวนี้ขีดครึ่งเนี่ย
เข้าปากลุงเข้าปาก เอาลุงเบิ้ลเลยลุง
เอาเบิ้ลเอาอีกดวงเอาไม่ใช่แล้ว
โอ้เข้าต่อไปแล้ว
โอเค
ครับ เหมือนเดิมนะลุงถ้าลุงจะโพสลุง
ไหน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 ทำไม่ดีทำไม่ดีแก่ด้วย
อย่าดีอย่าดี
ว้าบโอ้ยตัวนี้2 ขีด2 ขีด
แจ่มมากครับ
สุดยอดเลย
โอ้โห ขอบคุณลุงเหน่งนะครับพามารวย
วันนี้แจมๆแล้วหลายตัว
แจ่มๆนะครับ ครับ
ดูห่างหน่อยดูห่างหน่อย ห่างสีน้ำเงินสวยมาก
ต้องหางเข้มมาก
มาแบบไม่ทันตั้งตัว ไหนดูหน้าหน่อยดิ อ๋อเนี่ยสายงามกำลังย่างเลยเนี่ย
หางแดงแป๊ดเลย
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียเนี่ยท้องใหญ่ๆลุงบอกอ่ะ
ตัวเมีย
หลอกมันหลอก
มันหลอนมันหลอน
เขาขี่
แม่คันเขาก็อ่อนดีจัง แม่นึกว่าตัวใหญ่
มันหลอกมันหลอก ตึงๆแล้วค่อยบอกลุงดีกว่า
ลงกระชังซะ มาอีกมาอีกมาอีกเดี๋ยวดูคันนี้โกงไหม คันนี้ชอบหลอกเหลือเกินนะ
ใช่ครับมันอ่อน มันพันอยู่ลุงเนี่ยหมุนไม่เข้าอ่ะ
มันพันอะไรอ่ะ
เนี่ยหนีบไปเลย
โอ้ยตัวงอขึ้นมาเลย งอเป็นกุ้งเลย โอ้ยสายมันพันที่ปลายมันถึงได้ดึงไม่ค่อยเข้าอ่ะ
ใช่ไม่ลุง
อ้าวเอาลงกระชังไป
โอ้มันหลอกว่าใหญ่
หลอกไว้ใจ ไหนดูหน้าสิคันนี้โน้มเลย ตัวเมียแน่เลยโอ้ตัวผู้ไอ้เหลืองสวยงาม
สวยครับ
ตัวนี้สวยเนี่ยถ้าได้อย่างนี้เยอะๆก็แจ๋วเลยเนี่ย
เดี๋ยวเลยลุง
สวยเลย
ตัวเก่ายังไม่ได้ปลดเลย
<laughs>
มาอีกแล้ว
สองตัวคู่เลยนี่
ครับผมลุงเหน่งครับลุงเหน่งพารวยครับ
หนีบอยู่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวสวยตัวสวย
เฮ้ย
คันโน้มเลยคันโน้มเลย
ไซส์นี้เลยเช้าที่หลุดจากลุงเอง
น้ำหนักเหมือนที่หลุดเมื่อเช้าป่ะ
ใช่ลุงพอกันเลย
นั่นไงโอ้โห มาอีกแล้ว
โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย
ตัวที่สองเฮ้ยใหญ่
โอ้ยไต่เหน่งพารวยครับไม่ถูกหวยก็รวยได้
ตัวที่สอง
โอ้โห ไซส์นี้เลยลงเช้าที่หลุดผิวน้ำแล้วหลุดอ่ะ
น่าสงสัยมันของกล้ามมาเช้าเนี่ยแต่นี่กินโอ้โหเต็มปากเลย
เต็มปากเต็มปากครับ
เต็มปากเลย
ขนาดลมพัดเรือเนี่ยขนาดแล้วเนี่ย
เวรจริงๆดูเทียบกันแล้ว
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวรูปก่อนหนึ่งสอง
พ่อกุ้ง
รูปหนึ่งลงกับเสียงสอง
พ่อกุ้งกับลูกกุ้ง โตเอ้ย
โอ้ยวันนี้เจอแต่ยักษ์
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เจอแต่ยักษ์วันนี้
มาอีกแล้วโอ้โหคันงูขนาดเลย เอาดีๆเอาดีๆ โอ้โห ดิ้นไม่หยุด มอนไงมาอีกหนึ่งแกโอ้ยเดี๋ยวหล่นน้ำ
เจอแต่แบบนี้วันนี้
<laughs> เดี๋ยวหล่นน้ำโอ้ย
โอ้ย เจอแต่อย่างนี้วันเนี้ย
เอ้ยวันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย ทำไมผมบอกมาเองไม่ได้อย่างเงี้ย
โอ้วันนี้เจอแต่ยักษ์ใหญ่ครับ
สะใจแล้ววันเนี้ย
สุดแต่วันเนี้ย นอนหลับแล้วแหละอย่างเงี้ย โอ้โห ไหนวะ
เห็นยัง
โอเคครับ <laughs> วันนี้มันอะไรวะเนี่ย
มันอะไรวะ ได้แต่ใหญ่ๆนั้นเลย
ใช่ครับ แจ่มๆทั้งนั้นเลย โอเคครับ
อันนี้ถ่ายกำลังกดถ่ายอยู่
สวยงามครับ วันนี้วันแก่จริงๆไม่ใช่วันเด็กนะครับวันเด็กเดือนมกราครับผม <laughs> วันนี้ไอ้แก่เพียบเลยครับ
วันนี้โชคดีอะไรเนี่ย ผลงานวันนี้นะครับ โคตรฟุกเลย
แก่ 4-5 ตัวครับ
มายังไงก็ไม่รู้
แก่ใหญ่เลยนะใหญ่ๆเลยแหละ
ง งย้ายไป30กว่าหมาย ได้มาประมาณ3 โลกว่า